ค่ะศรีปรีชาโฮลดิ้งแทรกเตอร์ยันม่าจังหวัดเลยและจังหวัดหนองบัวลำภูค่ะวันนี้นะคะ ลูกค้าเดินทางนะคะ มาทดลองนะคะรถโซลิด75 แรงของเราค่ะ บอกได้เลยว่าลูกค้า ต้องการดูอีกรุ่นหนึ่งนะคะ แต่มาเห็นตัว 75 แรงของเราแล้วบอกได้เลยว่าลูกค้าเปลี่ยนใจกระทันหันค่ะ บอกว่ามีแปลงสาธิตไหมหนูก็เลยนี่เลยค่ะ เซลล์ก็เลยพามาทดลองนะคะ แปลงสาธิตของเราค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวยังไม่ได้ตั้งผานนะคะ ให้ลูกค้าลองไถดูก่อนค่ะ ไถดูความลึกความหนาของผานนะคะ สะใจมากเลยค่ะ สะใจคนไถนะคะ สะใจเจ้าของไร่ด้วยค่ะ สะใจที่ก้อนไถใหญ่ค่ะ แล้วก็ไม่หอบฟางนะคะ ก้อนไถนะคะ ใหญ่แล้วก็พลิกหน้าดิน สวัสดีค่ะศรีปรีชาโฮลดิ้งแทรกเตอร์ยันม่าจังหวัดเลยและจังหวัดหนองบัวลำภูค่ะ เช่นเดิมเช่นเก่าค่ะลูกค้าค่ะวันนี้นะคะยันม่านะคะศรีปรีชาโฮลดิ้งนะคะ เรามาส่งลูกค้า YH 700ค่ะ ท่านนี้บอกได้เลยนะคะ เห็นตัวรถแล้วถูกใจ ทดลองขับรถสาธิตแล้วถูกใจ สั่งจองมาไวๆไม่ได้จองค่ะ ให้ส่งถึงบ้านเลย ไม่ว่าลูกค้าจะบอกว่ารอปีหน้าไม่รอค่ะ ลูกค้าซื้อปีนี้ใช้ปีนี้ทดลองปีนี้แล้วก็ใช้จริงปีนี้เสียจริงปีนี้เลย สั่งจองนะคะ หรือว่าสั่งซื้อผ่านทาง 042-833-588 นะคะศรีปรีชาโฮลดิ้งแทรกเตอร์ยันม่าจังหวัดเลย จังหวัดหนองคาย และจังหวัดหนองบัวลำภูค่ะ